กราบสบายดีและก็สวัสดีเด้อพี่น้องปองปายเนาะ อ้าว ทักทายสบายดียามแลงๆ นะทุกคน มื้อนี้ก็เป็นมื้อพิเศษนะทุกคนเอ้ย มื้อนี้ก็เป็นมื้อบุญของชนเผ่าบรูเนาะ มื้อนี้ก็สิได้ไปช่วยเวียกช่วยงานอยู่เฮือนเขาเจ้าเนาะ ว่าสิเป็นจั่งใดนั้นก็มาติดตามไปนำกันพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กำลังเริ่มสิฆ่าสัตว์นะทุกคน พวกเขยและก็สาวหนุ่มบ้านเนาะ ก็มาเฮ็ดช่วยกันพี่น้องเอ้ย ช่วยๆ กันบ้านเฮาเนาะ สำหรับงัวควายที่เพิ่นสิฆ่ามื้อนี้ก็สิมี 10 กว่าโตเนาะ มีควายโตหนึ่งพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย ว่าฮีดคองของชนเผ่าบรูว่าสิเป็นจั่งใดนั้นเนาะ ก็มาติดตามไปนำกันพี่น้องเอ้ย สิอัปเดตไปเรื่อยๆ เนาะ ตอนนี้เนาะ แผนกนึ่งข้าวคือฝ่ายหญิง เขาก็กำลังขมุกขมุมตั้งแต่ 10 โมงคือกันพี่น้องเอ้ย กำลังนึ่งข้าวเนาะ ฝ่ายหญิงแม่นได้มีหน้าที่คือนึ่งข้าวเป่าไฟเนาะ ส่วนฝ่ายชายก็สิได้ขัวงัวเนาะทุกคนเอ้ย นี่เนาะ ตอนนี้กำลังสิเฮ็ดซอยจุ๊แหน่ แล้วก็สิเฮ็ดลาบทุกคนเอ้ย สำหรับการเฮ็ดกินก็สิเฮ็ดกินเบิดบ้านนะทุกคน แล้วก็มีเขยแหน่เนาะ สำหรับการเฮ็ดกินเนาะ หรือว่าการเฮ็ดลาบเฮ็ดหยังนี่ ถือว่าเพิ่นบ่ได้ระบุรายชื่อเนาะ เจ้า เพิ่นก็สิเฮ็ดแบบช่วยๆ กันเบิดบ้านเนาะ เฮือนสามไปสาม เฮือนสี่ไปสี่ ก็ช่วยๆ กันแต่ละแผนกเนาะทุกคนเนาะ สำหรับชนเผ่าบรูนี่ถือว่าการสามัคคีก็ยังถือว่าแน่นแฟ้นนะทุกคน ถือว่ายังดีอยู่เนาะ เฮ็ดช่วยกันเพื่อต้อนรับแขกคนที่เขาเจ้าจะมาในมื้ออื่นนี้เนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่แบบกะเกียมแนวอยู่แนวกินเนาะ ตั้งแต่ 10 โมงกลางคืนเนาะ จนสอดแจ้งนะทุกคน เพื่อสิแล้วเนาะ ຕອນນີ້ກະກຳລັງຈັດໂຕະຈັດຕັ່ງໄວ້ເນາະ ແລ້ວກະເອົາເບຍເອົາຫຍັງມາໄວ້ໃນຕໍ່ໜ້າໂຕະເນາະ ເພື່ອຕ້ອນຮັບແຂກທີ່ເຂົາເຈົ້າມາມື້ອື່ນເຊົ້າເນາະ. ກະຊິມີເບຍ ແລ້ວກະຊິມີນ້ຳເປົ່າເນາະ ແລ້ວກະກະກຽມໄວ້ເນາະ. ສຳລັບຝ່າຍຍິງແມ່ນເພິ່ນຊິຈັດໂຕະແດ່ສ່ວນໜຶ່ງເນາະ ເພື່ອກະກຽມນະທຸກຄົນ. ຈັດກະຊິຈັດຕັ້ງແຕ່ 11 ໂມງຄືກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະກຽມເຊັດໂຕະເຊັດຕັ່ງອະນາໄມໄວ້ເນາະ. ສຳລັບການເຮັດຢູ່ເຮັດກິນແມ່ນຊ່ວງນີ້ກະວຸ່ນໆຢູ່ເນາະ ເພາະວ່າແຕ່ລະຄົນກະເຮັດໜ້າທີ່ໃຜລາວເນາະ ຄືຜູ້ຍິງຜູ້ຊາຍກະເຮັດເທົ່າທຽມກັນນະທຸກຄົນ ຊ່ວຍໆກັນ ເປັນເລື່ອງປົກກະຕິຂອງຊົນເຜົ່າບຣູເນາະ. ແຕ່ລະບ້ານແຕ່ລະເຮືອນ ຖ້າຈະມີງານດອງເຮືອນໃຜກະຢ່າ ແມ່ນຈະໄດ້ສາມັກຄີ ແລະກະຊ່ວຍໆກັນເນາະ. ເຈົ້າ ເອົ້າ ມື້ນີ້ກະຝ່າຍຍິງກະກຳລັງຊິໜຶ້ງເຂົ້ານະທຸກຄົນ ໜຶ້ງເຂົ້າໃສ່ໝໍ້ໃຫຍ່ນະ.
ตอนนี้พะแนกฆ่างัวกะยังบ่แล้วพี่น้องเอ้ย จุหนึ่งน่ะขึ้นไปเฮ็ดลาบอยู่เทิงเฮือนเนาะ แต่จุหนึ่งกะยังขัวอยู่ลุ่มเนาะ ถือว่ายังบ่แล้ว เพราะว่างัวกะ 10 โตนะทุกคน ถือว่าเยอะมาก เพราะว่ามื้ออื่นนี้กะสิมีแขกคนเขาเจ้ามาโฮมในงานบุญนี้กะถือว่าหลายพอสมควรเนาะ สิ่งที่น่าสนใจคือเขาเจ้านึ่งข้าวใส่หม้อใหญ่นะทุกคน แล้วก็เอาตานางมาใส่ แล้วก็คือเอาตานางมาใส่ แล้วก็สินึ่งอยู่นี่เนาะ นึ่งนี่พี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง เอาข้าวสารมาใส่ในแยง แล้วก็มาจุ่มใส่แบบนี้เลยเนาะ แล้วก็เอาฝามาอัดเนาะ อันนี้คือการนึ่งข้าวแบบทันสมัยพี่น้องเอ้ย ส่วนแผนกเฮ็ดกินก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย เฮ็ดจนแล้วพิธีเนาะ เพื่อสิต้อนรับแขกคนเนาะ ก็บ่ง่ายพี่น้องเอ้ย แต่ละคนก็เมื่อย แล้วก็จำเป็นต้องได้สู้เนาะ ตอนนี้งานกำลังเริ่มเลยพี่น้องเอ้ย งานบุญกำลังเริ่มเนาะ อันนี้แม่นเขาเจ้ามาโม้บุญเนาะ ผู้แสผู้สาว ผู้เฒ่าผู้โอก็มีหมดเนาะ หลังจากโม้แล้วก็สิมีการรับประทานแบบนี้เนาะ อันนี้คือตอนเช้า เวลาประมาณ 8 โมงเช้าเนาะ ก็สิมีอาหารหลายอย่างเนาะ ก็สิมีแกง มีลาบสุก ลาบดิบ แล้วก็สิมีแจ่วนำพี่น้องเอ้ย ส่วนแผนกชาวหนุ่ม วัยหนุ่มเนาะ ก็สิได้จัดกะเกียมอาหารเพื่อยอแขกยอคนเนาะ ที่เขาเจ้ามาช่วยในงานบุญนี้เนาะ แต่ละคนถือว่าบ่ได้อยู่ล้าๆ เนาะ เฮ็ดตามภาระหน้าที่เนาะ ส่วนพ่อค้าชาวขายก็มีพี่น้องเอ้ย คืออยู่บ้านนอกบ้านนานี่เขาก็สินิยมใช้รถไถเพื่อไปหาขายเครื่องเนาะ ตามงานบุญ ຫຼັງຈາກທີ່ຮັບປະທານອາຫານສຳເລັດແລ້ວ ຕອນນີ້ກະທຸກຄົນທີ່ມາໃນງານບຸນກະຊິໄດ້ອອກປ່າຊ້ານະທຸກຄົນ ເພື່ອໄປເອົາດວງວິນຍານຂອງຜີຢູ່ປ່າຊ້າເນາະ ແລະກະຊິເຊີນເມືອເຮືອນເນາະ. ຕອນນີ້ກະຮອດປ່າຊ້າເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍທຸກຄົນເອີຍ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ບາງຄົນກະຂໍເລກຂໍເບີກະມີນະທຸກຄົນ. ບາງຄົນກະໄປເບິ່ງແບບສິ່ງທີ່ແປກໆທີ່ບໍ່ເຄີຍເຫັນມາກ່ອນເນາະ ເພາະວ່າແຕ່ລະຮີດຄອງ ແຕ່ລະປະເພນີ ແຕ່ລະທ້ອງຖິ່ນແມ່ນກະຊິແຕກຕ່າງກັນເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄືຊົນເຜົ່າບຣູນີ້ກະຊິມີການແຕກຕ່າງກັນໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ເພາະວ່າການເຮັດບຸນນະເຮັດບຸນຄືກັນ ແຕ່ວ່າມັນກະຊິມີຄວາມແຕກຕ່າງເນາະ. ອັນນີ້ເພິ່ນກະມາຂໍເລກຂໍເບີເນາະ. ສັງເກດເບິ່ງກະປອມແມ້ທຸກຄົນ ກະປອມແນມລົງມາເນາະ ເພາະວ່າບໍ່ເຄີຍເຫັນຄົນມາຫຼາຍໃນຜີປ່າຊ້າເນາະ. ໜ້າຊິແມ່ນດວງວິນຍານຂອງຜີນະທຸກຄົນ. ຫຼັງຈາກທີ່ເຊີນດວງວິນຍານສຳເລັດແລ້ວເນາະ ຕອນຄ່ຳເວລາ 5 ໂມງ 6 ໂມງເນາະ ກະຊິໄດ້ຈັດພິທີພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະກຽມຕູ້ເຄື່ອງສຽງຕ່າງໆເນາະ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ສຳລັບເຄື່ອງສຽງມື້ນີ້ກະຊິເປັນເຄື່ອງສຽງຂອງຄົນໃນບ້ານນີ້ເນາະ ເຂົາເຈົ້າມາເປີດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄືເຈົ້າພາບເພິ່ນໄດ້ເຊົ່າມາເນາະ 1 ລ້ານກີບເນາະ ຖ້າເປັນເງິນໄທກໍປະມານພັນກວ່າໆ ຫຼື 2,000 ບາດເນາະ. ສຳລັບຕູ້ຫຼືວ່າເຄື່ອງສຽງນີ້ກະຊິໄດ້ເປີດກັນເບິດຄືນນະທຸກຄົນ.
ເອົາໄດ້ຫຼາເດ້ ບໍ່ໄດ້ເອົາຄົນດູຄົນບັນເດ້ ແອວແຂກລຸກບ້ານ ກໍວ່າ ຄົນກິນຫຼາຍໄດ້ກໍວ່າບໍ່ໄດ້ ອັນນີ້ເອົາເນາະ ຄົນດູຄົນບັນໄດ້ສ້າງສາພັດທະນາທາງນີ້ເດ້.
อยอกล้อ บ่เกรงใจบ่อายผู้นั่งมอง ถ้าบ่ฮักยังบ่บอกอายแน่ล่ะ อย่าให้อายนอกสายตาคือที่ผ่านมาได้บ่ มองสายคนใหม่ เอาอกเอาใจ หยอกล้อ บ่เกรงใจบ่อายผู้นั่งมอง ยางโซเซ คาเฟ่คือคนเมาเหล้า ย้อนความเมา เจ้า นักเมาเหล้ายา ดอง ย้อนสาวหัวเส ใจยังเอย คือทองสิขอ เหล้ายาดอง ยอมเป็นเจ้าของ
สอบสอบเด้อ สอบสอบเด้อ
ฝากข้อความ ส่งไปหา ยังจอย คือบอกเห็นใจคนคอย ใจลอยคืออายบ่ เฟซน้อง หาย เห็นออนไลน์ บ่กล้าวอน เดียวออกแล้ว เจ้าก็ตอบบ่น้อง เฟซน้องบ่ทัก เศร้า ฮักไปแล้วบ่ ลา ก่อนเคยฝากข้อความมา บอกอายว่าคน ดี เฟซน้องอ่อนหรือว่างามงอน เฟซแม่ ดี บอกอายได้บอกคนดี พอได้หา เวลาทำใจ ตั้งใจลอย เฝ้าคอยน้องตอบแชทมา หรือว่าน้องแก้วตา เลือ ใจ เฟซน้อง อ่อนเห็นงาม น้อ ສຳ
ລັບຄ່ຳຄືນນີ້ກໍຊິໄດ້ຄົບງັນກັນໝົດຄືນນະທຸກຄົນນະ ພາກັນຫຼິ້ນ ພາກັນມ່ວນເນາະ ເຕັ້ນລຳວົງ ຟ້ອນລຳວົງແບບສາມັກຄີ ແບບລາວໆຕາມຊົນນະບົດເນາະ. ຫຼັງຈາກຕອນເຊົ້າກໍຊິໄດ້ຕັກບາດຢາດນ້ຳເນາະ ຫຼັງຈາກນັ້ນກໍຊິອອກໄປສົ່ງດວງວິນຍານຢູ່ປ່າຊ້າອີກຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຫຼັງຈາກສົ່ງວິນຍານທີ່ປ່າຊ້າແລ້ວກໍຖືວ່າສຳເລັດພິທີເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຂໍຈົບພຽງເທົ່ານີ້ສາກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ບາຍບາຍ. ຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມແດ່ເດີ.